ครับ สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอระบบ Wireless LAN Topology Map Display System นะครับ ซึ่งเป็นระบบที่สามารถดักจับแพ็กเกจบนเครือข่าย Wireless LAN นะครับ และแสดงผลออกมาเป็นแผนผังโครงสร้างของการเชื่อมต่อเครือข่ายนะครับ โดยสำหรับเนื้อหาที่เราจะพูดกันในวันนี้นะครับ ก็จะมีภาพรวมของระบบ สิ่งที่แตกต่างจากระบบเดิมที่มีอยู่ ทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง การออกแบบระบบ การทดสอบการทำงานของระบบ แนวทางการพัฒนาต่อ และการ demo ระบบนะครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพรวมของระบบกันนะครับสำหรับความเป็นมาของปัญหานะครับนั่นมาจากซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการ Monitoring Network ของเครือข่ายประเภท Wireless LAN ในปัจจุบันนะครับ ที่ยังขาดฟีเจอร์ในการแสดงแผนผังโครงสร้างของการเชื่อมต่อเครือข่ายออกมานะครับ ซึ่งฟีเจอร์นี้ในปัจจุบันยังสามารถทำได้บนเฉพาะเครือข่าย Wide Network เท่านั้นนะครับสำหรับประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ คือ 1. ช่วยให้ผู้ดูแลระบบทราบว่าเครือข่าย Wireless LAN ที่ให้บริการ มีอุปกรณ์ Client และ Access Point จำนวนเท่าไหร่ในแต่ละพื้นที่ครับ 2. แสดงให้เห็นถึงแผนภาพโครงสร้างการเชื่อมต่อของเครือข่าย ซึ่งจะสามารถนำไปวิเคราะห์และจัดการเครือข่ายได้ง่ายขึ้นครับ 3. ช่วยให้การคาดคะเนขนาดของเครือข่าย Wireless LAN และการเพิ่มจำนวนหรือปรับเปลี่ยนตำแหน่งของการติดตั้ง Access Point ทำได้ดียิ่งขึ้นครับ 4. ลดเวลาในการวิเคราะห์การออกแบบและการปรับปรุงเครือข่าย Wireless LAN ครับสำหรับสิ่งที่แตกต่างจากระบบเดิมที่มีอยู่นะครับ ผมจะยกตัวอย่างจากซอฟต์แวร์ Neni The Dude และ NetVisual นะครับ ซึ่งทั้ง 3 ระบบเนี่ยมันมีฟีเจอร์ในการแสดงแผนผังนะครับ แต่มันมีข้อจำกัดอยู่คือมันสามารถแสดงได้บนเฉพาะเครือข่าย Wide Network เท่านั้นนะครับ กลุ่มผมจึงต้องสร้างระบบนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะดักจับแพ็กเกจบนเครือข่าย Wireless LAN และแสดงแผนผังโครงสร้างของการเชื่อมต่อเครือข่ายออกมาได้นะครับ ต่อมานะครับ ทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง มาตรฐาน IEEE 802.11 นั้นเป็นมาตรฐานกลางที่ได้นำมาปฏิบัติใช้เพื่อที่จะทำการเชื่อมโยงอุปกรณ์ภายในเครือข่ายไร้สายเข้าด้วยกันนะครับ และยังได้กำหนดมาตรฐานย่อยๆขึ้น เช่น IEEE 802.11a B G และ N เป็นต้นครับ ต่อมานะครับ โครงสร้างการเชื่อมต่อของ IEEE 802.11 โดยจะแบ่งออกเป็น 2 โหมดหลักๆ ด้วยกันนะครับ ซึ่งก็คือโหมด Ad hoc และโหมด Infrastructure สำหรับโหมด Ad hoc จะเป็นการสื่อสารกันโดยตรง ตั้งแต่อุปกรณ์ 2 ตัวขึ้นไปนะครับ ที่อยู่ในรัศมีใกล้เคียงกัน ต่อมานะครับโหมด Infrastructure จะเป็นการเชื่อมโยงเครือข่าย Wireless LAN เข้ากับเครือข่าย Wide Network นะครับ โดยที่จำเป็นจะต้องอาศัย Access Point เป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อ เพื่อให้สามารถสื่อสารกันได้นะครับ และสุดท้ายโหมด Distributed System ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Infrastructure เช่นกันนะครับ ซึ่ง Distributed System จะเป็นการสื่อสารกันระหว่างเครือข่ายตั้งแต่ 2 เครือข่ายขึ้นไปนะครับ โดยที่จะต้องอาศัย Access Point เป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไปครับ ต่อมานะครับจะเป็นโครงสร้าง layer ตามมาตรฐาน IEEE 802.11 ซึ่งข้อมูลที่เราใช้หลักๆในการสร้างระบบนี้ขึ้นมาเนี่ยจะอยู่ใน MAC Layer นะครับ ซึ่ง MAC Layer เนี่ยจะอยู่ในชั้นล่างสุดของ Data Link ทำหน้าที่ในการเชื่อมโยงกับชั้น Physical Layer นะครับ ซึ่งภายใน MAC Layer เนี่ยจะมีเฟรมอยู่ และภายในเฟรมก็จะประกอบไปด้วย 9 field หลักๆ ด้วยกันนะครับ แต่สิ่งที่พวกเรานำมาใช้ในการทำระบบนี้ขึ้นมาจะมีแค่ To DS และ From DS ที่อยู่ภายใน frame Control ครับ และจะมี SS1 SS2 SS3 และ SS4 ครับ ซึ่งจากข้อมูลเมื่อสักครู่เนี่ยจะนำมาสู่ตารางนี้นะครับ ซึ่งตารางเนี่ยจะเป็นตารางที่บ่งบอกว่าแพ็กเกจแต่ละแพ็กเกจที่ดักจับได้อยู่ในโหมดใดและมี address อะไรบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าแพ็กเกจนั้นมีเลข To DS เป็น 0 และ From DS เป็น 0 แสดงว่าแพ็กเกจนั้นจะอยู่ในโหมด Ad hoc นะครับ ซึ่งจะมี address 1 เป็น destination address มี address 2 เป็น source address และมี address 3 เป็น basic service identifier ครับผม ต่อมานะครับการออกแบบระบบสำหรับเครื่องมือที่ใช้พัฒนานะครับ ก็จะมี Python 3 ซึ่งเป็นภาษาที่เราใช้ในการพัฒนาระบบนี้ขึ้นมานะครับ มี PyShark ซึ่งเป็นไลบรารีที่ใช้ในการเข้าถึงข้อมูลของ Frame MAC นะครับ มี Aircrack-ng ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการตรวจจับวิเคราะห์เครือข่าย Wireless LAN ในบริเวณรอบๆนะครับ แล้วก็จะมี Pandas Pandas เป็นไลบรารีที่ใช้ในการกรองชุดข้อมูลที่มีความซ้ำซ้อนออกไปนะครับ แล้วก็จะมี NetworkX ซึ่งมีหน้าที่ในการสร้างโหนดและสร้างความสัมพันธ์นะครับ และสุดท้ายจะใช้ Plotly Plotly จะเป็นไลบรารีที่ใช้ในการพลอตกราฟชุดข้อมูลขึ้นมานะครับ เพื่อให้เห็นว่ามี Access Point และ Client อยู่ในบริเวณไหนบ้างครับผม ต่อมานะครับ Use Case ของระบบ โดยระบบของเราจะมี 7 Use Case ด้วยกันนะครับ คือ Use Case ตั้งค่าโปรแกรม Use Case ดักจับข้อมูล Use Case บันทึกประวัติการดักจับ Use Case แสดงแผนภาพ Topology แล้วก็ Use Case แสดงผลประวัติการดักจับนะครับ แล้วก็จะมี Use Case เพิ่มรูปแผนที่ และสุดท้าย Use Case เพิ่มตำแหน่ง Access Point ครับ
ถัดไปนะครับก็คือการทำขั้นตอนการทำงานของระบบเรานะครับ ระบบมันจะมีขั้นตอนทำงานหลักๆทั้งหมด 4 ขั้นตอนครับก็คือดักจับข้อมูลกรองข้อมูลสร้างความสัมพันธ์และสร้างแผนภาพ topology ครับผม ในขั้นตอนแรกครับคือการดักจับข้อมูลนะครับจะเป็นการดักจับข้อมูลการสื่อสารของเครือข่ายไร้สายนะครับโดยเราจะใช้ตัว Aircrack-ng นะครับเป็นตัวเปลี่ยนโหมดของการ์ดเครือข่ายของอุปกรณ์ที่เราใช้ในการติดตั้งระบบ จากนั้นจะใช้ PyCharm ในการดักจับข้อมูล แล้วก็คัดกรองข้อมูลที่ดักจับได้นะครับ แล้วก็จะจัดเก็บลง Data Frame ของตัว Pandas ครับผม ทีนี้นะครับในแพ็กเกจที่เราดักจับข้อมูลได้มาเนี่ยเราทำการจัดเก็บข้อมูลอะไรนะครับภายในแพ็กเกจเนี่ยจะมีชั้นของ MAC Layer อยู่ครับในชั้นนี้ก็จะมีรายละเอียดต่างๆ ของการส่งไปหาใคร แล้วก็ address ต่างๆ ในการส่งนะครับ เช่น to from นี่ก็จะเป็นการตัวระบุนะครับว่าเราเป็นโหมดการส่งแบบไหนนั่นก็จะเป็นหมายเลข address ของผู้ส่งต่างๆครับก็จะเป็น BSID SA source address นะครับหรือว่า DA destination address นะครับเราจะเก็บข้อมูลตรงนี้นะครับลงในตารางของ data frame นะครับ และนี้ก็คือจะเป็นตารางที่เราใช้ในการเก็บข้อมูลนะครับ ก็คือจะเป็น address จะเก็บเป็นaddress แล้วก็จะมี to from ตัวอย่างแล้วก็ address เนี่ยครับ1 2 3 4เนี่ยมันจะเรียงกันไปเปลี่ยนไปตามตัวของ to from นะครับ อย่างเช่นแถวแรกนะครับจะเป็น 10 10เนี่ยก็คือ to เป็น 1 from เป็น 0 นะครับ ก็คือ packet เนี่ยครับจะเป็น packet ที่ส่งจาก client ไปหาตัว access point นะครับ address ช่องแรกเนี่ยก็คือจะเป็น BSID ครับผม address ช่องที่ 2 ก็คือจะเป็น source address ครับผมหรือ SA ช่องที่ 3 จะเป็น destination address ครับผม แล้วก็อย่างเช่นโหมด 01 นะครับ ก็คือ to set เป็น 0 from เป็น 1 ก็คือ packet นี้ส่งมาจากตัว access point นะครับ ไปหาตัว client นะครับ ก็คือช่องแรกจะเป็น destination address ช่องที่ 2 จะเป็น BSID ช่องที่ 3 จะเป็น SA ครับ ส่วนทั้งสองโหมดเนี่ยครับช่อง address 4 จะยังไม่มีการใช้งานครับผม ในส่วนถัดไปครับก็คือการกรองข้อมูลนะครับผมจะสังเกตได้ว่านะครับข้อมูลที่เราดักจับได้เนี่ยจะมีการซ้ำกันของข้อมูลเกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้เกิดจากเราจะจับข้อมูลที่มีการส่งไปหา client เดิมๆได้มากกว่า 1 ครั้งนะครับ เราจะทำการข้อมูลตรงนี้ออกครับ โดยใช้ตัวlibrary ของ Pandas นะครับในการกรองข้อมูลออกให้เหลือเพียงข้อมูลที่มีความสัมพันธ์ที่มีเนี่ยครับเพียงหนึ่งข้อมูล เพื่อความรวดเร็วในการประมวลผลนะครับผม ขั้นตอนต่อไปครับก็คือการขั้นตอนในการสร้างความสัมพันธ์นะครับ โดยในขั้นตอนนี้จริงๆแล้วตัวระบบเรานะครับจะอาศัยการสร้างความสัมพันธ์โดยใช้ตารางที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับผมแต่ในขั้นตอนนี้ผมจะแสดงให้เห็นถึงการสร้างความสัมพันธ์ของแต่ละหนึ่ง packet เลยครับ โดยเมื่อเราดักจับ packet ได้ครับ เราจะดูที่to from ก่อนครับ อย่างเช่นในตัวอย่างนี้ครับก็คือ to from เซตเป็น10นะครับ ก็คือ packet นี้ครับเป็น packet ที่มีเส้นทางการสื่อสารจาก client ไปหา access point นะครับ จากนั้นเราจะดูที่ address ต่างๆครับก็คือเป็น BSID SA แล้วก็ DA ครับผม โดยที่ BSID เนี่ยก็คือเป็นที่อยู่ของเราเตอร์นะครับ จากนั้นก็คือ SA ก็คือ source address ก็คือเป็นที่อยู่ของ client นะครับ แล้วก็ DA destination address ก็คือตรงนี้นะครับจะเป็นที่อยู่ที่ใส่ไปของเครื่องปลายทาง แต่ในที่นี้ที่เห็นเป็น address เดียวกับ BSID เพราะว่า packet เนี่ยครับเป็น packet ที่ มีการส่งไปยัง คนละ subnet ครับก็คือส่งที่อินเทอร์เน็ต เพราะฉะนั้นตัว client เนี่ยไม่รู้ว่า address ของปลายทางเป็นอะไร เพราะฉะนั้นจึงใส่ address เป็นของตัวเราเตอร์ไปครับผม เราก็จะทำการสร้างความสัมพันธ์ขึ้นมาครับผม ครับผมถัดมาก็คือ to from นะครับถูกเซตเป็น 01 นะครับ ก็คือ packet เนี่ยครับมีทิศทางการสื่อสารจาก access point ไปหา client นะครับ โดยมี DA นะครับ destination address นะครับ เป็น address ที่อยู่ของ client นะครับ BSID เนี่ยก็คือเป็นที่อยู่ของ router ก็คือเป็นที่อยู่ของ router ตัวที่ส่งมานะครับ จากนั้น SA เนี่ยก็คือ source address นะครับ ตรงนี้นะครับที่อยู่ตรงเนี้ยจริงๆแล้วจะเป็นที่อยู่ของเครื่อง ต้นทางที่อยู่ที่อินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ว่าในที่นี้มันอยู่คนละ subnet กัน เพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะครับ SA ตรงนี้จะกลายเป็นที่อยู่ของเราเตอร์แทนครับผม เราก็จะสร้างความสัมพันธ์ขึ้นมา โดยการสร้างความสัมพันธ์ตรงนี้ครับ เราจะใช้ตัว library ที่ชื่อว่า NetworkX นะครับในการความสัมพันธ์เชิง logical ขึ้นมาครับผม ขั้นตอนต่อไปครับก็คือการสร้างแผนภาพ topology ครับผม จากความสัมพันธ์เชิง logical ของ NetworkX นะครับ เราจะใช้ตัว Plotly นะครับในการแปลงให้กลายเป็นแผนภาพ topology ครับ ก็คือภาพด้านขวามือครับผม ตรงกลางจะเป็นเราเตอร์ครับผม ส่วนด้านบนซ้ายกับล่างขวาก็จะเป็นตัว client ครับ ส่วนถัดไปนะครับก็คือการทดสอบการทำงานของตัวระบบเรานะครับ การทดสอบการทำงานระบบเราจะมีการทดสอบทั้งหมด2ส่วนครับก็คือเป็น การทดสอบในหมวดของโครงข่าย แล้วก็การทดสอบในหมวดของโครงข่ายเฉพาะกิจครับผม ในส่วนแรกนะครับคือการทดสอบในหมวดโครงข่ายครับ การทดสอบที่1นะครับก็คือเราจะทำการจำลองสภาพแวดล้อมก็คือมีเราเตอร์1ตัวนะครับที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้แล้วก็เอา client 1ตัวครับผม วิธีการทดลองนะครับก็คือนำ client เนี่ยครับเชื่อมต่อกับเราaccess point จากนั้นก็คือให้ client เนี่ยเขาใช้บริการ streaming ไว้แล้วก็ค้างไว้ครับผมจากนั้นให้เจ้าระบบเราเนี่ยดักจับข้อมูลเป็นเวลา 60 วินาทีครับ ภาพที่เห็นด้านขวามือนะครับเป็น ผลการทดลองของตัวระบบที่เราสร้างขึ้นมานะครับจะเห็นว่าสามารถสร้างได้ถูกต้องกับโครงสร้างที่เราจำลองขึ้นมานะครับผม การทดลองถัดไปนะครับผมก็คือการทดลองที่2นะครับก็คือ มี client จำนวน2เครื่องนะครับผมเชื่อมต่อกับ Access Point ที่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้นะครับผม วิธีการทดลองก็คือ ให้ client ทั้ง2เครื่องเนี่ยเข้าใช้บริการสตรีมมิ่งค้างเอาไว้จากนั้นใช้ระบบเรานะครับดักจับข้อมูลเป็นเวลา 60 วินาทีครับผม ภาพที่เห็นด้านขวาก็คือเป็นผลการทดลองของตัวระบบของเรานะครับจะเห็นว่า แสดงผลได้ไม่ตรงกับโครงสร้างเราขึ้นมานะครับเพราะว่ามีการเชื่อมโยงที่สเปซสปะแล้วก็มี เราเตอร์ที่เกินขึ้นมาเกินจำนวนที่เราสร้างขึ้นมานะครับผมเราจะไปวิเคราะห์ผลการทดลองกันครับจากการวิเคราะห์ผลการทดลองนะครับเราพบว่ามี packet ที่เราดักจับได้เนี่ยครับบางส่วนมีความเสียหายเกิดขึ้นซึ่งการเสียหายของ packet เนี่ยครับเกิดจากอุปกรณ์ทั้งสองของเราเนี่ยครับมีการใช้บริการสตรีมมิ่ง <coughs> ซึ่งบริการสตรีมมิ่งเนี่ยจะใช้ bandwidth ที่ค่อนข้างสูงจนทำให้มีการโอกาสในการชนกันของข้อมูลเกิดขึ้นครับผม ซึ่งพอข้อมูลมีความเสียหายแล้วเนี่ยครับจะเกิดการส่ง packet ซ้ำนะครับซึ่ง จากภาพที่เห็นด้านขวานะครับก็คืออันนี้เป็นภาพ packet ที่มีความเสียหายนะครับจะดูได้จากตัว FCS status นะครับมันจะ ขึ้นโชว์ว่าเป็น bad นะครับแล้วก็คือเป็นตัวของ frame check sequence นะครับก็คือมีการ error เกิดขึ้นครับผม แล้วก็จะมีการส่ง packet ตรงนี้ซ้ำครับถัดมานะครับก็คือเมื่อมีการส่ง packet ซ้ำเนี่ย จะเกิดการส่ง packet ที่ตัวการ์ดเครือข่ายนะครับก็คือไม่ได้มาจากตัว client โดยตรงหน้าที่ในการส่งซ้ำจะเป็นของตัวการ์ดเครือข่ายพอการ์ดเครือข่ายส่งซ้ำไปเนี่ย เขาจะใช้ address ที่แตกต่างไปจาก address เดิมของตัว client จริงๆครับผม เห็นได้อย่างภาพด้านบนนะครับก็คือตรงนี้ก็คือเป็น address ที่มีการ ส่งซ้ำของข้อมูลเกิดขึ้นนะครับอย่างแถว packet แรกนะครับแถวแรกก็คือ สาม octet แรกนะครับมันตัวโปรแกรมจะขึ้นโชว์เป็นของ Intel นะครับแต่ว่าในของ packet ล่างนะครับจะไม่ขึ้นโชว์เพราะว่า ภาพด้านล่างนะครับ source address นะครับจะเห็นว่าใน octet แรกนะครับจากอันบนก็คือแถวแรกนะครับจะเป็น 00 นะครับแต่ว่าตัวของภาพล่างนะครับจะเป็น 54 ซึ่งตรงนี้ครับเป็นเลขที่ตัวการ์ด gen ขึ้นมาแล้วก็ใช้ในการส่งซ้ำนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับ ทำให้ตัวโปรแกรมของเราเนี่ยครับเห็นว่ามีการส่งไปหา client มีการส่งไปหาของ client เนี่ยครับมีทั้งหมด2เครื่องด้วยกันแล้วก็ส่งไปหาตัว ตัว access point ตัวเดียวกันครับผม ซึ่งมันก็จะมีในกรณีของตัว access point ที่จะสร้าง ตัว address อันนี้ใหม่ขึ้นมาเหมือนกันครับผม ซึ่งทำให้โปรแกรมแสดงผลผิดพลาดเพื่อมีทั้ง client จำนวนเพิ่มขึ้นมา แล้วก็มีเราเตอร์เพิ่มขึ้นมาครับผม วิธีการแก้ไขปัญหานะครับ เราก็จะแก้ไขปัญหาโดยการเราจะไม่นำ packet ตัวที่มีความเสียหายเนี่ยครับเข้ามาหาความสัมพันธ์ด้วยครับผม แล้วก็ภาพด้านขวามือครับเป็นภาพที่ผลการทดลองโครงสร้างเดิมนะครับ แต่ที่เราได้ทำการแก้ไขปัญหาเรียบร้อยแล้วครับผม ก็แสดงผลที่ถูกต้องตามโครงสร้างที่เราจำลองขึ้นมาครับ การทดลองถัดไปนะครับ การทดลองที่ 3 ครับผม การทดลองที่ 3 ก็คือ มี client 2 เครื่องนะครับผม1 access point แล้วก็ให้ client A กับ B เนี่ยเชื่อมต่อ access point แต่ว่า access point ตัวเนี้ยไม่จำเป็นต้องเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ก็ได้นะครับผม วิธีการทดลองก็คือให้ client A เนี่ยครับเชื่อมต่อ FTP ไปหา client B แล้วจากนั้นส่งข้อมูลจาก client B ไปหา client A นะครับผม แล้วก็ระหว่างส่งข้อมูลเนี่ยใช้ตัวระบบของเราเนี่ยทำการดักจับข้อมูลเวลา 60 วินาทีครับ อันนี้เป็นผลการทดลองที่ตัวระบบสร้างขึ้นมานะครับ จะเห็นว่านะครับแสดงผลได้ไม่ถูกต้องนะครับ ก็คือตัวที่เป็นclient เนี่ยครับตัว Azure Web ตรงกลางนะครับ ก็คือจริงๆแล้วเป็น client แต่ว่าระบบแสดงผลเป็น access point แทนนะครับ ก็จะไปวิเคราะห์ปัญหากันนะครับ แต่ปัญหาที่พบเนี่ยครับก็คือเราพบว่าการระบุ address ใน packet ที่มีการส่งออกไปอินเทอร์เน็ต กับ packet ที่ส่งไปหาเครื่องใน SSID เนี่ยมีการระบุ address ที่แตกต่างกันครับผม ก็คือใน packet ที่ส่งไปที่อินเทอร์เน็ตนะครับ จะระบุ address ที่มี destination address เนี่ยครับเป็นตัวเราเตอร์ <coughs> ก็คือจะเห็นภาพด้านขวามือนะครับ ก็คือDestination address นะครับจะระบุเป็นตัว TP link <coughs> ซึ่งเป็นที่อยู่ของเราเตอร์นะครับ ก็คือรู้ได้ยังไงก็คือดูจากมี SSID ครับผมก็คือเป็นที่อยู่เดียวกัน ตรงนี้ครับก็คือเพราะว่าที่ระบุไปแบบนี้ก็คือเพราะว่าตัวเครื่องที่อยู่ในเครือข่ายไร้สายเนี่ยครับเราไม่รู้ว่า address ที่อยู่ของเครื่องปลายทางเนี่ยที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นที่อยู่อะไร ก็เลยใส่เป็นที่อยู่ของเราเตอร์ไปครับประมาณว่าเป็น ตัว gateway นะครับผมซึ่งจะส่งให้ตัวเราเตอร์เนี่ยไปดูใน Internet Layer แล้วก็ส่งไปหาตาม IP Protocol แทนนะครับ แต่ว่าใน packet ที่ส่งไปในภายใน SSID เดียวกันเนี่ยครับแต่ว่าจะมีการระบุปลายทางเป็นอีกเครื่องของเครื่องของปลายทางเลย เพราะว่าเครื่องที่อยู่ใน BSSID เดียวกันเนี่ยจะรู้ที่อยู่ของกันและกัน แล้วก็ไม่ได้มีการส่งออกไปโดยใช้ อินเทอร์เน็ตนะครับ ก็คือจะระบุไปเลยว่าปลายทางเนี่ยเป็นที่อยู่เครื่องนี้นะครับ ซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยทำให้ ใน packet เนี่ยครับมีความสัมพันธ์ของอุปกรณ์ทั้ง3อุปกรณ์ ก็คือเครื่องต้นทาง เครื่องปลายทาง แล้วก็ตัว access point นะครับ มันแตกต่างกับ packet แรกก็คือ ที่มี 2 อุปกรณ์ก็คือเครื่องต้นทางกับเครื่อง กับเราเตอร์นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นปัญหาก็คือตัวระบบเดิมของเราเนี่ยครับจะยึดว่าใน1 packet เนี่ยจะมี 2 อุปกรณ์เท่านั้นก็คือ access point กับclient นะครับ ซึ่งตรงนี้เราเห็นแล้วว่าจากกรณีการทดลองที่ 3 เนี่ยเราพบว่า ในกรณีที่ใน1 packet เนี่ยครับมีการความสัมพันธ์ทั้งหมด 3 อุปกรณ์ด้วยกัน ซึ่งเราก็จะทำการแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ โดยการแก้ปัญหาของเรา เราแก้ปัญหาโดยการเพิ่มเงื่อนไขในการหาความสัมพันธ์นะครับ เราจะตรวจสอบจาก destination address หรือว่า source address ครับว่ามีความเหมือนตรงกับ BSSID หรือไม่ ถ้าเกิดตรงกันนะครับ ก็คือ packet นั้นเป็น packet ที่ ส่งไปหาอินเทอร์เน็ตนะครับ เพราะว่าไม่รู้address ปลายทางครับผม ตรงนี้ระบบเราจะสร้างสัมพันธ์ทั้งหมด 2 อุปกรณ์ขึ้นมาครับ แต่ว่าถ้าหากไม่ตรงกันเนี่ยก็คือ packet นั้นนะครับเป็น packet ที่ส่งไป ภายใน BSSID เดียวกัน เพราะว่ารู้ address ของกันและกัน ตรงนี้เราจะสร้างความสัมพันธ์ของ 3 อุปกรณ์ขึ้นมานะครับ ก็คือ client ต้นทาง client ปลายทาง แล้วก็ access point นะครับ รูปด้านขวามือก็จะเป็น รูปผลการทดลองที่เราทำการหลังจากแก้ไขแล้วนะครับ โดยใช้โครงสร้างการทดลองเดิมวิธีการทดลองเดิมครับผม ก็แสดงผลได้ถูกต้องครับผม ต่อไปนะครับ เป็นการทดลองในโหมดโครงข่ายนะครับ แต่ว่าเป็นการทดลองโหมดโครงข่ายแบบกระจายนะครับ ก็คือใช้ access point 2 ตัว แล้วก็client 2 ตัวนะครับ โดยให้ client A เนี่ยต่อกับroot access point A แล้วก็ให้ client B นะครับต่อกับ non root access point B ครับผม โดย client A กับ client B เนี่ยจะต้องรับสัญญาณของaccess point ฝั่งตรงข้ามไม่ได้นะครับ ก็คือ A ต้องรับสัญญาณได้แค่Root IP A อย่างเดียว ส่วน client B ก็ต้องรับสัญญาณได้แค่ non root IP B อย่างเดียวครับผม วิธีการทดลองนะครับ เราก็จะให้ client A เนี่ยครับเชื่อมต่อ FTP ไปหา client B แล้วก็ถ่ายโอนข้อมูลจาก B ไปหา A ครับผม แล้วก็ ให้ตัวระบบเราเนี่ยดักจับข้อมูลเวลา 60 วินาทีครับ แล้วก็อันนี้เป็นผลการทดลองนะครับ ผมจะเห็นว่าผลการทดลองที่ตัวระบบเราสร้างขึ้นมาเนี่ยครับแสดงผลออกมาได้ไม่ถูกต้องตามโครงสร้างของเราครับ เราจะไปวิเคราะห์ปัญหากันครับผม จากปัญหาที่พบนะครับ เราจะพบว่าปัญหาเนี่ยครับไม่ได้จริงๆแล้วไม่ได้เกิดมาจากตัว ระบบของเราในการหาความสัมพันธ์ที่ผิดพลาดนะครับ แต่ว่าเกิดมาจากตัว access point นะครับ ก็คือมีกระบวนการส่งข้อมูลเนี่ยในโหมดโครงข่ายแบบกระจายนะครับ ที่ไม่ได้อิงตามมาตรฐานของ IEEE 802.11 นะครับ ก็คือ เป็นวิธีการที่ผู้ผลิตของตัว access point ที่เรานำมาทดลองเนี่ยครับ implement ขึ้นมาเองครับ โดยอยู่บนในหลักของ 802.11 แบบโครงข่ายธรรมดาครับผม ก็คือ ไม่ได้ใช้อิงตามทฤษฎีแบบ 100% ครับผม ทีนี้เราจะมาวิเคราะห์นะครับว่าเขามีวิธีการส่งกันยังไง ก็คือวิธีการส่งกระบวนการส่งของ access point ที่เรานำมาทดลองเนี่ยครับ ก็คือจะมี ตัว root AP เนี่ยครับ จะสร้าง virtual address ของตัวฝั่ง non root AP ขึ้นมา ก็คือตัว root AP จะเป็นคนจัดการสร้าง virtual address แล้วก็จัดการในการforward ส่ง packet ไปมากันระหว่าง2 สองฝั่งนะครับ ฝั่ง non root กับฝั่ง root AP นะครับ ก็คือตัว root AP จะคนจัดการนะครับ ดูจากรูปด้านขวามือนะครับ ก็คือจะเห็นว่าฝั่ง root AP เนี่ยมี client A เชื่อมต่ออยู่แล้ว แล้วก็จะมีเป็น virtual address ของ2 address นะครับ ก็คือเป็น non root AP MAC ของตัว non root AP แล้วก็ client B เนี่ยที่อยู่ของ client B เนี่ยก็คือถูกสร้างเป็น virtual address ที่อยู่ใน root AP ด้วยนะครับ ก็คือกระบวนการส่งทั้งหลายแหล่ก็คือตัว root AP จะเป็นคนจัดการนะครับ ว่าจะ forward ไปหา virtual address เนี่ยจะ forward ไปถูกฝั่งไหน แล้วก็จะถูกส่งต่อกันไปเป็นคนจัดการเส้นทางเองครับผม ซึ่งจากการทดลองเนี่ยครับเราก็สรุปผลได้ว่าก็คือทางเรายังไม่มีวิธีการแก้ปัญหาหรือว่าสร้างแผนภาพ topology ในหมวดโครงข่ายเนี่ยกระจายได้อย่างแน่ชัดนะครับ เพราะว่าจากการทดลองนะครับ เพียงหนึ่งจากเราเตอร์นะครับ เพียงหนึ่งยี่ห้อ แล้วก็หนึ่งรุ่นนะครับ ก็คือพบว่ามีการนำ implement ของตัวระบบขึ้นมานะครับ เราอาจจะต้องทดลองในหลายอุปกรณ์หรือหลายยี่ห้ออื่น เพื่อดูว่าแต่ละยี่ห้ออื่นเนี่ยมีวิธีการ implement แบบไหนนะครับ ซึ่งมันอาจจะมีได้หลากหลาย อาจจะทำให้ในการหาในโหมดนี้ค่อนข้างยากครับผม ก็จบครับผลทดลองที่ 4 ครับผม ต่อไปจะเป็นการทดลองในโหมดโครงข่ายเฉพาะกิจครับผม การทดลองแรกครับ ก็คือใช้ Client นะครับ ต่อโดยตรงกันทั้งหมด 2 ตัวครับผม วิธีการทดลองก็คือให้ Client A เนี่ยครับเชื่อมต่อไปหา Client B ผ่าน FTP แล้วก็ถ่ายโอนข้อมูลจาก B ไปหา A ครับผม แล้วก็ใช้ระบบเราดักจับข้อมูลเป็นเวลา 60 วินาทีครับตอนนี้เป็นผลการทดลองที่เราได้ขึ้นมาครับ ก็คือสามารถแสดงผลให้ถูกต้องตามโครงสร้างนะครับ ต่อไปครับการทดลองที่ 2 ครับ ก็คือมี Client จำนวน 3 เครื่องนะครับ เชื่อมต่อกันโดยให้ Client B เนี่ยเป็นเครื่องหลักครับ A เชื่อมต่อไปหา B และ C เชื่อมต่อไปหา B ครับผม วิธีการทดลองก็คือให้ Client A เนี่ยเชื่อมต่อไปหา Client C ผ่าน FTP ครับ แล้วก็ถ่ายโอนข้อมูลจาก C ไปหา A ครับผม แล้วก็ใช้ตัวระบบเราเนี่ยดักจับข้อมูลเวลา 60 วินาที และนี่ก็คือเป็นผลโครงสร้างที่ตัวระบบเราสร้างขึ้นมานะครับผม ก็คืออันนี้แสดงผลในทางได้ถูกต้องตามโครงสร้างที่เราจำลองขึ้นมาแล้วครับ นี้จะไปวิเคราะห์ผลการทดลองครับ ก็คือจากผลการทดลองนะครับ ก็คือจริงๆแล้วระบบสามารถสร้างได้ถูกต้องแล้วจะมีบางคนสงสัยนะครับ ก็คือทำไมถึงไม่ขึ้นเป็น 3 เครื่อง 3 อุปกรณ์ เพราะว่าเราเชื่อมต่อกัน 3 อุปกรณ์ โดยมีเครื่อง B เป็นเครื่องหลักใช่ไหมครับ ก็คือที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าในมาตรฐาน802.11เนี่ยครับ ในโหมดโครงข่ายเฉพาะกิจเนี่ยจะเป็นการสื่อสารที่แบบ1ต่อ1นะครับ จะไม่มีการแบบ multi hop routing ก็คือเป็นการส่งต่อกันไปมากกว่า1 hop เอ้ยมากกว่า1 hop ครับ ใช่ ก็คือจะไม่มีการส่งจาก A ไปหา B แล้วก็ B ส่งไปหา C ครับผม แต่ว่าจะเป็นการสื่อสารระหว่าง A ไปถึง C เลย การเข้ามารวมกลุ่มกันเนี่ยเหมือนกับเป็นการบอกว่าในกลุ่มเนี่ยครับมีใครอยู่ในเครือข่ายของเราบ้าง แต่ว่าในการสื่อสารกันเนี่ยจะเป็นการสื่อสารกันโดยตรงครับ ก็คือต่างคนต่างสื่อสารหากันและกัน โดยไม่ต้องผ่านกันและกันนะครับผม ซึ่งจากการทดลองที่2เนี่ยครับ ก็จะเห็นว่า A ไปหา C ก็คือจะ A ไปหา C ตรงโดยไม่ผ่าน B นะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็คือแสดงผลมาได้ถูกต้องแล้วครับ ในทางในการพัฒนาต่อนะครับ ก็คือเราต้องมีการปรับปรุงแสดงผลให้ทำงานได้แบบ real time ได้มาก real time หน้าอาจจะช่วยให้ผู้ใช้สังเกตเห็นได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงในระบบเกิดขึ้นอย่างไรนะครับ แล้วก็ปรับปรุงกระบวนการในการดักจับข้อมูลของตัวโปรแกรมนะครับ ให้สามารถหยุดดักจับข้อมูลได้โดยที่ไฟล์ข้อมูลเนี่ยไม่เสียหายในบางครั้งครับ ก็คือตอนนี้เราจะมีการดักจับข้อมูลที่การหยุดจับเนี่ยจะมีความเสียหายของไฟล์ข้อมูลในบางครั้งนะครับ ซึ่งตรงนี้เราแก้ไขโดยการมีตัว เครื่องมือพิเศษในการช่วยซ่อมไฟล์ตรงนี้ให้นะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือศึกษากระบวนการหาความสัมพันธ์ในหมวดโครงข่ายแบบกระจายให้สามารถสร้างแผนภาพ topology ได้ ต่อไปจะเป็น demo ทดสอบของระบบนะครับผม ในส่วนของการ demo นะครับ เราก็จะใช้แบบโครงสร้างการติดต่อแบบเดียวกับการทดลองโครงข่ายทดลองที่1นะครับ ก็คือมี1 client เชื่อมต่อกับ access point ที่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ จากนั้นก็ให้ client เนี่ยเข้าบริการสตรีมมิ่งค้างเอาไว้นะครับโดยเราใช้ระบบเราเนี่ยจับเวลาเป็น30นาทีนะครับครับผม อันนี้ก็คือเป็นตัวหน้าตาโปรแกรมของตัวระบบเรานะครับ ตัวนี้จะเป็นโหมด Live Capture นะครับ เราสามารถที่จะกดStart Capture ได้เลย เพื่อเริ่มทำการจับข้อมูลแล้วก็เป็นแผนภาพ topology หรือจะทำการกดเพิ่มแผนที่ก่อนเพื่อ mapping แผนที่กับตัวเราเตอร์ให้เราดักจับได้นะครับอันนี้ผมจะจำลองการเพิ่มแผนที่ให้ก่อนนะครับอันนี้จะเป็น เมนูการเพิ่มแผนที่นะครับอันนี้จะเป็นรูปไฟล์ภาพ อันนี้เป็นแบบเป็นชั้น 2 ของคณะ IT ครับผม นี้เราจะทำการปักหมุดนะครับเป็นตัวเราอันนี้เราจะใส่เป็นตัวหมายเลข BSSID ของเราเตอร์นะครับ อันนี้ก็คือตัวเราเตอร์สมมุติว่าอยู่ห้อง 205 นะครับ กด save จากนั้นเราก็กด start capture ครับผมนี้ใช้เวลามา 30 วินาทีนะครับในการดักจับข้อมูลครับ อันนี้ก็จะเป็นนี่ก็คือโปรแกรมเราทำการสแกนแล้วก็สร้างหน้า topology เสร็จแล้วนะครับ จะเห็นว่าจะมีไฟล์เพิ่มเข้ามา 3 ไฟล์นะครับ นี่จะเป็นไฟล์แผนภาพ topology ครับจะอยู่ในรูปแบบของ HTML นะครับ ต้องเปิดดูผ่านเว็บเบราว์เซอร์นี่เป็นไฟล์ pcap ครับ จะเป็นไฟล์raw data ของข้อมูลที่เราดักจับได้นะครับ อันนี้จะเป็นไฟล์ความสัมพันธ์ที่ตัวโปรแกรมเราสร้างขึ้นมาครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัว แผนภาพ topology ที่ระบบของเราสร้างขึ้นมาครับ ก็เราเตอร์ก็คือถ้าเกิดในตัวระบบเราเนี่ยสแกนเจอตำแหน่ง สแกนเจอเราเตอร์ตรงนี้ครับ ก็จะขึ้นมาเราเตอร์นี้ก็จะขึ้นมาตามตำแหน่งที่เราระบุไว้เอาไว้ในแผนที่นะครับ ส่วนนี้คือจะเป็น client นะครับผม ก็คือตามโครงสร้างที่ได้เปิดให้ดูไว้ในก่อนหน้าที่จะมาหน้าจอนี้นะครับผม ครับ ก็ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอขอบคุณครับ